ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านเนาะ เราแค่ไม่มีอะไรทำมาถ่ายเล่น มาดูหน้าบ้านเลย นี่เนาะ จะเป็นตรงดอกไม้ของเรา ดูพระจันทร์กี่สวยเนาะ เราอาจจะไม่ได้พูดดังหน่อยนะคะ อันนี้บ้านย่ากับ เดี๋ยวนะ เป็นบ้านย่าไม่แท้ อันนี้บ้านก็ย่าไม่แท้ แต่เป็นน้องของย่าแท้แล้วนะ เราจะไม่ถ่ายนี่นะ พอดีย่าเรา อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกค่ะ ตรงนี้เป็นบ้านของย่าเราเนาะ ไม่แท้นะ แล้วก็เป็นปู่ที่ไม่แท้เหมือนกันค่ะ นี่ประตูบ้าน มีรถไถด้วยนะคะ พอดีทำนาเนาะ สังเกตดีๆ จะเห็นพี่ของเรานั่งอยู่นะคะ ไม่ใช่พี่แท้นะ นี่เนาะ จะไม่ถ่ายไปไกลนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็แค่นี้ แค่มารีวิวตรงนี้ ตอนนั้นเรารีวิวตรงบ้านไปแล้วเนาะ ข้างบนเราจะไม่รีวิวนะคะ พอดีเราคงรีวิวไม่ได้แหละ เพราะว่าเราต้องล็อกประตูเวลาตื่นมา แล้ววันเสาร์อาทิตย์อาจจะมีแบบเราขี้เกียจหรือลืมไปเนาะ ก็แค่นี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย